ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ เคสนี้มาด้วยอาการนะครับเฟสติดล็อกยืนยันตัวตน2ชั้นนะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับ ในการเข้าไปกู้จะมีค่ามัดจำก่อนนะครับ300 บาทนะครับ อันนี้เป็นการล็อก 2 ชั้นนะครับแบบ USB นะครับนะ น่าจะโดนแฮกนะครับ คนที่แฮกไปตั้งค่าแบบ 2 ชั้นที่เป็น USB นะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นั่นเองนะครับนะ ก็เคสนี้นะครับก็ใช้เวลากู้ประมาณเกือบวันหนึ่งนะครับแต่นานหน่อยนะครับเคสนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการยื่นเอกสารนะครับ ติดต่อหาเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ใช้เวลา 1 วันนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ ก็สามารถที่จะรีรหัสผ่านได้นะครับโชคดีนะครับ เบอร์โทรศัพท์กับเมลของน้องเขายังใช้งานได้อยู่นะครับนะ ก็สามารถรีรหัสผ่านได้นะครับ ก็สามารถเข้า Facebook ได้แล้วนะครับ เคสนี้นะ ก็ถ้าเจอแบบนี้นะครับ รีบทักมาได้เลยครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ